มาเบิ่งไกลๆ
เบิ่งไกลๆแล้วมาเบิ่งไกลๆจับไปเบิ่งไกลๆ
เอาเนี่ย
โอ้ยกะจักว่าเหตุจังไดดอกเวทีก็ได้
เอาก็ยังว่าเสียงอีสานเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
เป็นพักเป็นพักนี่
เรียน
เออ
รถเวทีนี่นี่รถเวที
ปาดรถ
นี่รถสองคันเนี่ยใช้ระบบไฮโดรลิก
โอ้ย เป็นพักเป็นหลืบ
อืมเป็น
เออ
โอ้ย
สั้น
เสียความรู้สึกเลยข่อย
เสียให้ยัง
ข่อยว่าสิเป็นสสข่อยเลยบ่ได้เป็นซ้ำ
เป็นหยังจังบ่ได้เป็น
ตกพักเหรอ
ตกพักนี่ง่ายไปอยู่พักอื่น
โอ้ยพักใดก็สิตกคือเก่าหั่นล่ะ
จะว่างามบ่แม่นกใส่สุดนี่
โอ้ อย่าว่างามต่อ
โอ้ยข่อยเบิ้งแล้วข่อยสะอ่อนไหล
สะอ่อนมองได้จังไดจังกล้าใช้บ่เบิ่งอายุเจ้าของเหรอ เบิ่งที่ละเบิ่งที่ละพุ่นล่ะจักว่ายางจักว่างะว่างางจังคนออกว่า พุ่นล่ะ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 
คน
ช่วงนี้ชี้แนะ แม่นกครับอายุปลาจะหกสิบแล้วยังจะกล้าใส่ชุดนี้อีกเหรอดูสิ ดูไม่ได้เลยพ่อหลอดอยู่ไหนช่วยดูแลหน่อยครับกับผมเจ้านาย
อืม
คนชิงลูกอยากซ้อก็ให้มันเป็นตะบงก็ดีแน่
เว้ยสิสุดไหนจังจีเป็นตะเบิ้งก็นี้
นี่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 
ก็ว่าชุดนี้หละงามแล้วเขาว่านั่น
โอ้ย อย่าว่างามเถอะ ขันจีโซ่โซ่ให้มันถึงเล็ดถึงเดชไปโลด
โซ่จังไหนอยู่เนี่ย
จะว่าใส่เห็ดยังขนอุญูอาญะ
ก็แบบไหนสนะ
มันต้องจังฉันนี่ขันจีโซ่นั่น
เอา
ปาดป่านเคยโชว์
พอดีเลยประกาศรับสมัครนางเอกมิวสิกผู้หญิงเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาวแม่ยิ่งเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาว
เออ
ก็จะว่านี่แล้ว
นั่งฟังหมอลำลองแสดงเมื่อเอา
เออ เออ
นั่งฟังหมอลำ
อย่าฟาลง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยังมาเนี่ย
ฮะ ผู้สาวเฒ่ากับบ่าวเหล่าขาว
แกแกแก เออเออเออรับมาก่อนรับมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว รับมาก่อนรับมาก่อน อืม โอ้โห เออ อืม อืม โอ้ โอ้
โอ้ย น่าเกลียดอีหลี
เนี่ยให้จีโซ่โซ่ให้มันสุดๆไปโลด
สุดมันก็สุดโพดไปห้าหมองนี่สั่งมันมีเสียนแน่เนาะ
เฮ้ย
รู้ให้ฮอดบักมันเป่าผู้ได้จะเนี่ย
สู้ให้เขาเห็น
เที่ยงเป่าอีหยังจังค่อยอ้อยค่อยอินคักเถอะเว้ย
อุ้ยโพดโพ
เออ
ความสามารถเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกฉันเนี่ยเนี่ย
เฮ็ดอีหยังเป็นล่ะ
ผู้ใดล่ะ
เอาเสือคือว่าเป็นทางบาดเนี่ย
ผู้ใดล่ะตัดจังเสีย ตัดเสื้อจังได้จะว่าให้มันแม่นทางฮะเนี่ย
กับปิ้นแน่แหม
เปลี่ยนจังได
ปิ้นปั๊บขึ้นมาทางหน้าซะตัวแน่แน่ บอกปิ้นเสือได้บ่ได้ปิ้นคนเนี่ย เออ
อันที่โซ่โซ่ให้มันคักๆฉันขอท้าพร้อมแล้วว่องนี่มีบ่ผู้ใดสิมาโซ่เห็นบ่
นั่น มีบ่คนเสียมาโชว์แข่งกับยายจืนมีบ่ ออกมาแค่โชว์เอา
บ่ต้องห่วงหรอกห่วย ไม่ยังอีกบาท โอ้ย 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 โอ้ย
อ๋อ
มันมัน
เอาเอาสิซะเอาสิซะ
สร้างหอดกล้องเลยว่ะนี่
ขั้นขั้นที่โชว์มองนี่เอาเอาเพ่งนั่นใช่ไหม
ฮะ
เอาผู้สาวเถ่าก็เบ้าเราเขาไหม
บ่เอา
เออแล้วรอบบางจังหวัดเอารอบบางจังหวัด
นั่งฟังหมอลำอยากให้ดีต้องมีเรา จีบสาวเฒ่ามันจังเข้าไปหอดีกรี สาวสำหน่อยปล่อยคุ้มเขาผู้มักเราสี
วัว
คือเปล่าขาวคือพี่ต้องลำน้องนี่มันจังสิแม่
เออ
จับมือถือแขนบ่อยากอายอายุ
โอ้ย
ฮะ
โอ้วะ
แม่นผู้ใดล่ะถามคนบุ้งไปจังไหนมาจังไหน
สวัสดีเจ้า
เอา
โอ้ย
คือว่าเจ้าเจ้า
เอาคือว่าคือว่าเจ้า
มาแต่ใสเนาะ
โอ้ยมาจากเหนือเจ้า
มาจากเหนือ
โอ้สาว สาว
เจ้า
สาวเมืองเหนือ
เฮ้อ อยู่บ้านไหนอ่ะ
อันอันบ้านน่าจะเลี้ยง
ตำบลไหนอ่ะ
ในเมียง
จังหวัดไหน
ศรีสะเกษ
ว้าย
โอ้
โอ้ยกูมาอึดอัดคักแต่น้อยจะไป
คือท่านเก่าออก
ไว้
บุ้ยส่งผมแหม สิโกนออกรถกระบอกสิตัดให้มันหลอนรถกระบอกจักว่ากันไปเฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังเนี่ยกันเฮ็ดหยังเนี่ย
กันหมาถาม
โอ้ย
แต่ถามยังส่งผม ถามชุดนี่เป็นอย่างชุดนี่ ชุดนี่ ตัดมาแตะใส
อ๋อนี่ล่ะตัดอยู่ข้างๆบ้านนี่ล่ะมากบ่เจ้า
บ่ได้มักแล้ว ที่พ่อลูกไปเผาลานมันน่ะ
ว้าย
ตัดแต่คนนุ่งจะเรียกบ่เบิง
กูว่าแปลกใจดอกกูเห็นแม่ยายนกใส่ชุดนี่
ไปอย่าง
ไม่ยัง
ย้อนใส่ชุดนี่ล่ะข้างเทิงกับซีสามข้างล่างกับซีสาม โอ้ กูว่าแล้วมันเป็นยังไงหาสองหาสองกู แม่ใส่ชุดใหม่ใช่ได้แม่
เออ
เอามันเกี่ยวกันอยู่บ่
มันเกี่ยวจนเนาะ
เออ
เกี่ยวจังไหน
โอ้ยแม่นใส่ชุดเดี๋ยวนี้ว่าต้องหาสองกับคักว่าสันพอใส่มาปั๊บแค่นั้นสี่สามสี่สามโดไม่กอด
พี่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 อันพี่น้องพ้นว่าจากเวิงสารรูปไก่ๆนั่นเองนะ ไม่เอาไม่เอา
ตลกบ่แม่นหนังผีอย่าเบิ่งจังซาน
เอา
เบิ่งยังไงอยู่นี่
มาเบิ่งจังสี่แม่
เบิ่งไหน
โอ้ย แนวเจ้าของคือผี
ระวังเว้งเว้ย
ตลกบ่เนี่ย เบิ่งมาเผยเบิ่งแขวได้อาปากหน่อย แขวไปใส่หลายยายจืน
แต่จังว่าบ่แม่นไปเที่ยวโลตัสบ่
มันมาแม่นไปเที่ยวโลตัส
เที่ยวไปไส
แขวไปใส่
ผิดกันกับเมีย
เอาเฮ็ดจังนี้คือออกเบิดปันสั่น
มันเอาตะเกียบตีนั่นแล้ว
เอาตะเกียบตี
เออ
ตะเกียบคีบก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
บ่แม่น
ตะเกียบหยัง
ตะเกียบหน้าจักรยาน
มันจะว่ามุนมุนอันนี้ความสามารถอีหยังก่อมานี่คอย
โอ้
โอ้ยออกมาบ่มีหยังดอกร้องเพลงก็ได้ละเจ้า
ร้องเพลงก็ได้
เจ้า
โอ้ยไปเอาครับ
โอ้ยสาวเหนือเว้าหยังมีแต่เจ้ากับเจ้า
โอ้ยร้องเพลงก็ได้วะตี
เจ้า
อุ้ยบอกอีหยังก็มีแต่เจ้ากับเจ้าโอ้ยจะเป็นข่อยอยากคบนี่
เออเออ
คบ
เจ้า
เออคบคนเหนือนี่ดีเด้
ดีตัว
เออบอกหยังก็มีแต่เจ้าเบิด
เออ
ไปหาข่อยสิพาเราย่างไปเรื่อยๆย่างไปไปพ่อรถแมคโครคันบักใหญ่จอดเทเลอด้วยน่ะ
เออ
ข่อยก็สิถามได้ว่าแม่นหยังนี่
รถเจ้า
รถเจ้า
ข่อยได้แมคโครคันหนึ่งแล้ว
อุ้ย โอ้ยเจ้ามีรถทันที
เออข่อยก็สิย่างไปเรื่อยๆย่างไปอีกไปพ่อลานทองโบ้ยบัดนี้
เหลืองเออเฮออยู่
ข่อยก็สิถามได้บัดนี้แม่นหยังนี่
ล้านทองเจ้า
เอ้ย
นี่ก็ได้กับได้
เป็นของยายจืนมัน
ย่างไปฮอดโซลุ่มรถคันยังไงมีแต่คันงามๆออกไม่ล่าสุดป้ายแดงพูดแล้ว
เออเออ อืมอืม
จอดเลี่ยงกันสไลด์ข่อยก็สิถามว่าแม่นหยังเนี่ย
รถข่อยเจ้า
คือบ่ให้ข่อยผู้เดียวรถเปียคือมีเจ้านำ
กระซัง ข่อยก็อยากได้เจ้า
อันว่าร้องเพลงได้ร้องให้ฟังแน่
เออลองเพลงให้ฟังเนี่ย
ฟังเพลงอย่างเจ้า
อันใช้สูตรจังสี่สาวดอยค่อยหักร้องได้บ่
ได้อยู่เจ้าแต่ว่าต้องไปท่องเนี่ยก่อนเจ้า
โอ้ย อันร้องเพลงถนัดถนัดเพลง
ร้องเพลงสนานมันเจ้า
เจ้า
มันต้องถอนเจ้า
มันต้องถอนมาจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ร้องมันต้องทันเดี๋ยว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 
ได้รางวัลแล้วผุนรางวัล
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ยังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
เอารางวัลก่อนเอารางวัลก่อน
โอ้ย
ใช่อ่ะ
ปาดบ่ทันได้ร้องเพลงเลยได้รางวัลแล้วแหม่
โอ้ย
ขอบคุณเจ้า
โอ้ยรางวัลของเจ้าพะนะ
อันนี้ของเจ้า
มีอีกบ่เจ้า
แต่รางวัลของข่อยอยู่ใส่
บ่มีแล้วบ่เจ้า
บ่มีดอกของเจ้าพะนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
มัน มันสิร้องมันต้องร้องเสียหลักไหม
เดี๋ยว อาถ่ายก่อนเจ้า
เอา
โอ้ย
เร็วๆเจ้า
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะแบตเบิด
งวดที่มาบ่เจ้า
เจ้า
ซื้อไปโลดแปดสี่เจ้า
ท่านบ่ถือกเด้
เจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แหมน่ารักจังเลยไปฆ่าตัวตายพร้อมกันเถอะ
เฮ้ย อัน
มีแต่เขาที่บอกว่าไปตายคนเดียวเถอะล่ะ
อันไหนล่ะครับ
อืมเอาคุยกันให้เข้าใจ
เล่าซื้อหยัง
เออ
อ้าว
ไผไผซื้อหยัง
ขันเจ้าโบจักเราคอยสิเหลือบ่ฮะเนี่ย โอ้ยายจืนเราซื้อยายจืน บ่แม่นซื้อว่าไหน
โอ้ไม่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 
ยายก็บอก
พี่คำมอดพี่คำมอดอ้าว
เอาลองเว้งลองเว้ง
อะไรเจ้า ครับเจ้า
เอาลองเพลงลองเพลงโชว์ความสามารถสักก่อน
เดี๋ยวสิต้องไหม ฟังกันเลยเจ้า
เพลงอะไรนะ
มันดังฐาน
มันต้องถอนครับต้องต้องต้องลอยคือปล่อยไฟเอ้า
ดนตรี
เดี๋ยว เอ้า
งึกงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
โอ้
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นอย่าง
ไม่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 
จังตีมันต้องถอนจังตีมันต้องถอน
เออ เออ
จังตีมันต้องถอน
ไม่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  เอาไป เอา โอ้ย
จังตีมันต้องถอนจังตีมันต้องถอนจังตีมันต้องถอน
มันลองได้ซ้ำนั่นทีเดียวนี่
หมองอื่นคือบ่มี
เนื้อมันไปใส่เบิด
เนี่ยมันไม่ใช่โลกก็ไปหมดแล้ว
โอ้ยลองเพลงเองซะมันลองจังสิ
เจ้าอย่าว่าเด้อ
เออ
ไม่ยัง
ขนาดข่อยยังร้องซ้ำนี่เลยลูกข่อยเจ้าเห็นแล้วเจ้าสีหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกยังยิ่งถามมันมาดู มันออกยังยิ่ง มันออกยังยิ่ง
ว่า ว่าได้เอาหยังยิ่ง
มันไม่ได้เอาอย่างยิ่งดอกสร้างมาเถอะทางมาเถอะ
อย่ามาแกล้งกันหน้าเวทีแล้วก็คันเฮ็ดได้ซ้ำนี่นะว่าต้องมาแสดงความสามารถดอก
แมน
นั่น
แม่ เปิดโอกาสให้นางแน่
โอ้ยใจนั่งนะ
นี่ล่ะนางเนี่ย
โอ้ย
ออกอย่างอื่นก็ว่าขอร้องเถอะอย่าว่าแม่เท่านี้ละเนี่ยกูบ่มีลูกบ่บ่อยากมี
ถึงว่า
คันแม่คันจะไม่ลูกเป็นพวกสี่เฮงไหนแม่
โอ้ย
ว่าไหนแม่
ฮะ
คันมีลูกพวกสี่เฮงไหนเนี่ย
ตอบเขาไหมแม่ตอบเขา
คันมีลูกพูดจังสิ
เออ
จ้า
โอ้ยตัดสายอูพุ่นแล้วจักว่าได้ไผไว้เนาะ
มีลูก
อืม
อันขอ
อยู่บ่มีลูกอยู่บ่
ขอถามแน่เกิดมาแล้วผู้หายจังสิเลยบ่
มี โอ้ยก็บ่แม่นเกรงใจว่าออกอัดคอนเสิร์ตนี่ <laughs> จ้าขี้ให้ทำนี่ละเห็นว่าขี้ให้ที่แดดร้อนๆกูจะเขาโฮมอยู่เด้อค่ะ
โอ้
อ่าอ่า
โอ้
อ่า